เราตอนนี้คือหน้าประตู แล้วเราเลือกเลยเราเข้าโกดังสายไหล
ไม่ใช่ <laughs>
มึงอยากต่อแถวนี้กูประสบการณ์สูงมึงรอมันหันปุ๊บมึงก็วิ่งเข้าหลังมันเลย
มึงอย่าขึ้นรูอย่าขึ้นไว้ดิ
โอเค
กูพักฟื้นก่อน
เอโยเอโยเอโย
เหี้ยผีมาหากูไอ้สัตว์
มามามาพอมันหันรอบนี้มึงไปเลยนะหยองฟัง
อามะพันเต
อะไรไม่ดีวะเฮ้ยไอ้เฮียนี่ติดเล่นหน่อยสัตว์
ไม่ได้บ้ากูตั้งการนี่
เอายัง
เฮ้ย
ไม่มันหันยังอ่ะเฮ้ยนั่นไงนะมันเห็น
อ่ะไอ้บ่าวนำไอ้บ่าว ไอ้บ่าวไม่ได้เมา
ไปกูอะช่ำไอ้ควาย
มึงปิดทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยยังไม่เข้าเลย
มันไม่มีใครเห็นรุดรุดรุด
พี่ของเต็มเลยกูถือ
เออไปเอ้ยใหญ่โดนยิงนะกูขอไม่อยากเดินใหม่เฮ้ยมันมีคนฟาร์มไปแล้วปะเนี่ยประตูมันเปิดไปแล้วอ่ะ
ใช่
อะไรวะ
คือฝั่งนู้นน่าจะมีคนแต่กูไม่มีกระสุนยิงพวกมันอ่ะมึงมีกระสุนไหมหยอง
ลูกซอง บอกลูกซองมึงมีกระสุน
มีนี่เนาะ
มันหายเฮีย
เออขู่ได้ขู่ได้ขู่ได้เอาไปขู่มัน
ขู่เฮียแล้วล่ะเขามีกระสุนมันก็แตกโห
<laughs> มันวิ่งหนีมันก็โดนแบนนะกูบอกแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยนอบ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 
<laughs> มอง
บอบ
น้องก็ไปไหน
บอบ
มอบไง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 มอบยัง
เอาโดนเจอ
บอกยังไง
ไง มอบไง
อย่ามึงกด X ดิมึงกด X อย่างโง่
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
X เฮ้ยมันจ่อแดงมาแล้วเนี่ยมอบ
บอกบอก
ไหนนะ
จริงจริงจริงไม่มันไม่ยิงมันไม่ยิงเราต้องไปโกดังฝั่งตรงข้ามฟังกูฟังกู
โอเคโอเค
เราต้องหมอบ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 ไปหมอบไปถ้าไม่ดีกลับมาหมอบหมอบไอ้ควายอย่าติดลิ้นมากอ่ะถ้าแตกก็แตกหมดอ่ะเอากูกูขวานจามด้วยถ้ากูเลือดซิปอ่ะกูบอกเลยมึงหมอบจนกว่ามันจะหันไปตรงนู้นแล้วไปโกดังฝั่งตรงข้ามเฮ้ยมึงอย่าเล่นลิ้นนะ
อ๋อ กูไม่ได้เล่น
ไอ้เชี่ยแตกเลยนะมันยิงอ่ะอุ้ยหมอบหมอบ
ผม
มันหันกลับแล้ว
ครีมออกไปทำอะไรวะ
หันกลับแล้วลูกเป้าหมายคือโกดังฝั่งตรงข้าม
กูถึงแล้วไอ้เซ่
เฮ้ย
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 มามากูอยู่ข้างในกูอยู่ข้างใน
มีตัวข้างหน้า
โอ้ยซอมบี้ซอมบี้
ช่วยด้วย
เอา
เฮียซอมบี้
ซอมบี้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 
กูแตกช่วยด้วยช่วยด้วย
ตายถ้ามึงอ่ะ
ช่วยกูด้วย
ซอมบี้
กูมากูมาหยองเพื่อน
เต็มเลยตรงนี้เต็มเลยตรงนี้เต็มเลย
ย่า
ไอ้เหี้ย
เราโดนเราโดนกับดัก
หุ่นยนต์หุ่นยนต์
กูโดนยิงแน่
หุ่นยนต์มาหุ่นยนต์
ด้วย
ปืนควักปืน
ไปอะไรเหรอ
หาปืนหาปืนหาปืนกู
ไปแล้วมาแล้วไอ้บ่าวไอ้บ่าว
อ้าว
เอา
ฟัง
กูบอก
นี่มีข้าวปะ
ฟังคำสั่ง
กูบอก
ฮะ
ฟังคำสั่ง
เออ
มึงวิ่งอยู่วะนี่มึงปะ
พี่แบงค์ไม่พี่แบงค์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 อะไรเนี่ยพี่ผมแอบอยู่พี่แบงค์ผมแอบอยู่พี่ พี่แบงค์ เอาอยู่กับกู
เมื่อกี้กูเจอปืนยิงกูไอ้เหี้ยอยู่ในโกดังเมื่อกี้โกดังเมื่อกี้ปืนยิงไม่ทัน
อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกูไอ้เหี้ยผีไอ้เหี้ยผี
กูเกิด เอ สาม กูเกิด เอ สี่ กูเกิด เอ สี่ เดี๋ยววิ่งไป
เอสี่วิ่งมาเอสองเลย
ตายเลยไอ้เหี้ย
ไม่เอากูจะกลับไปช่วยกู เหี้ยกำลังเดือด
พี่แบงค์รอดเปล่าพี่แบงค์ พี่พี่
ไอเสกเรา
มันยิงขา
แบงค์รอดเปล่า
เราฟาร์มนี่เสร็จเราวิ่งไปวิ่งไปนั่นเลยนะ
กูร้องเมื่อกี้ไม่เห็นปะ ขากูกระเพกเลย
อะไรเลย
หาข้าวไม่มีข้าว
จังวะ
นี่ขนาดกูเล่นอ้วนเนี่ยนะกูเล่นผอมนะโอ้โห
ไอ้ควายมึงเอาตัวรอดก่อนมึงไม่เกี่ยวผอมอ้วนหรอก
เอากู
เหี้ยโสโครกไอ้เหี้ย
ฝีมือ